การติดตั้งซองกุ้น แบบไม่ต้องเปลี่ยนจาน-ฟันนะคะ ตัวนี้มันจะมีตัว ขาเสียบขายึดน็อตนะคะ เราก็ยึดขานี้กับแป้นเหรียญ แล้วก็มันสามารถตั้งเลื่อนซ้ายขวาได้ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวข้างหลังของซองกุ้นนะคะ ตรงเนี้ยน็อตตัวเนี้ยมันจะมีปรับปากให้ซองกุ้นอะอยู่แบบต่ำสูงอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เพื่อให้เราแบบเหมาะกับงานของเราเนาะ หรือว่าเหมาะกับผ้าที่เราจะเอาเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดูแบบ ให้เราถนัดมือ ให้เราถนัดเวลาเย็บนะคะ อันนี้แกะเข้าออกง่ายนะคะ นี่นะคะ เข้าออกง่าย เนี่ยค่ะ ยึดกับน็อต จะยึดน็อตตัวเดียวหรือ2ตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าในวิดีโอเมื่อกี้เรายึดตัวเดียวเนาะ เรายึดตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะคะ